สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะครับ อยู่กับผมคิโมจังครับ กับการอัปเดต patch สรุปประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เห็นหน้าตัวแรก หน้าแรกเป็นหลวงลีก็น่าจะรู้ว่าเนนคำเข้าแล้วนะ อ๋อไม่ใช่นะฮะ เนนลีนะฮะ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วกัน อย่างแรกเนี่ยชัดเจนมากเลยคือกิจกรรม ห้าร้อย วันนะครับ นี่มันเด็ดจริงๆ วันนี้ก็ได้ใบเลือกเซเว่นไนท์ไปแล้วนะฮะหนึ่งใบนะครับก็ตัวเลขข้างบนคือบ่งบอกจำนวนวันนะ วันแรกได้ใบเลือกเซเว่นไนท์นะครับ ใบสองเค้กถั่วสี่ดาวสองใบนะครับ วันที่สองนะครับ ถ้าสี่ดาวสองใบไล่มาผลึกอัปเกรดนะครับ จะไปเด็ดอีกทีก็คือวันที่แปดนะครับ เป็นใบเลือกสี่จักรพรรดินะฮะ ซึ่งก็น่าจะเต็มกันหมดแล้วนะ ก็ลองเลือกเลือกมาแล้วกันนะฮะ ตัวไหนเวลน้อยสุดก็เอาตัวนั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็แจกอาวุธ แจกธาตุ แจกผลึกนะฮะ พออาทิตย์ที่สามนี่ก็จะเป็นอลิเซียนะ วันที่สิบห้านะครับ สิบห้าไม่ใช่สิบห้ากุมภาพันธ์นะ วันที่สิบห้าของการล็อกอินนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดเนี่ยเป็นใบเลือกอัศวินที่ปลุกพลังแล้ว บางคนบอกว่าผมปลุกทุกตัวแล้วพี่มันจะแจกมาทำไม แจกมาทำมะเขืออะไร โอ้กว่าจะถึงตอนนั้นผมว่าต้องมีตัวให้แบบให้เราที่เรายังไม่ทำบ้างแหละนะครับ ก็ใครที่ทำเวลสี่สิบอยู่แล้วก็อย่าไปเลือกตัวนั้นละกันนะครับ ไม่ต้องมา แอล บี ใหม่นะครับ ต้องมานั่ง limit ใหม่นะครับ เลือกตัวที่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเงี้ยก็น่าจะคุ้มนะฮะ ส่วนวันที่ยี่สิบเก้านี่แม่งทีเด็ดว่ะ นะครับ วันที่ยี่สิบเก้านี่ทีเด็ด แบบนี้เนี่ยจะบอกว่า เผลอๆจะเป็นสี่จักรพรรดิข่ายนะครับ เพราะว่าด้วยตามไทม์ไลน์ยี่สิบเก้าวันเป็นไปได้เลยว่าจะมีตัวแสงตัวใหม่มา หรืออาจจะเป็นใบเลือกตามผลโหวต ที่เขาให้เราโหวตทางหน้าเพจหลักของ Seven Knights นะครับ ว่าอยากได้ Seven Knights อยากได้สี่จักรพรรดิอยากได้เอ่อแก๊งปฏิวัติหรือว่าอดีตสี่จักรพรรดิอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นไปได้นะ อยากได้สุดเป็นกล้าหาญนะครับ ขอให้มันเป็นกล้าหาญแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตัวใหม่หรือว่าตามผลโหวตนะ รอดูแล้วกันนะฮะ ก็รางวัลคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็วันที่สามสิบวันสุดท้ายก็เป็นใบเลือกอดีตสี่จักรพรรดินะครับ โอ้เขาเรียกว่าแจกจุใจ ไข่สองฟองเลยทีเดียว ไข่เกี่ยวอะไรเนี่ยจะได้แข็งแรงสุขภาพดี แล้วก็ภารกิจเนี่ยก็คือจะเป็นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะฮะ ก็ยังอยู่ถึงอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ วันที่สองถึงวันที่สิบห้านะครับ ก็ทำภารกิจตามที่มันบอกนะครับ ก็รับไปเลยนะฮะ ของรางวัลตามที่เขาแจกมานะครับ ก็หินวันละสิบก้อนนั่นแหละก็มีให้แลกวันละรอบนะฮะ ง่ายๆนะครับ ไปดูกันเลยกิจกรรมอย่างเป็นทางการ ฉลองครบรอบห้าร้อยวันนะครับ ก็เรียบร้อยที่พูดไปเมื่อกี้นะฮะ เช็คอีกทีนะฮะ การตกหล่นอะไรนะครับ ก็มีเนี่ยโปรโมทเอลิเซียเทล่าสี่จักรพรรดิและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ตัวอะไรเอ่ยนี่ก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้บอกแต่ว่าอะไรนะครับ ระยะเวลาอัปเดตเนี่ยก็คือเริ่มล็อกอินได้ตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์ถึงหกเมษายนนะครับ แต่ว่าของรางวัลเนี่ยก็คือได้สุดสิ้นสุดที่สิบแปดพฤษภาคมก็น่าจะเป็น เร็วช้าสุดเลยนะก็คือผู้เล่นใหม่ login ครั้งแรกวันที่หกเมษายนกระดานนี้ก็ยังอยู่นะครับ พอหลังสิบแปดพฤษภาเขาก็จะเอาออกไปนั่นเองนะครับก็เนี่ยรางวัลก็ตามนี้เลยถ้าดูแบบนี้ก็ดูง่ายหน่อยนะครับขอให้ท่านโชคดีนะคือคือนะฮะเปลี่ยนคือคือ อัปเดตรีปลุกพลังอ่าจัสตินบีเบอร์นะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับชุดจัสติน ชัดๆแม่งหลวงลีเดี๋ยวพาไปดู skill กันนะครับ ข้อมูลอัศวินนี่ก็แน่นอนครับ skill นะครับเนื้อเรื่องเป็นเกี่ยวกับไทม์ไลน์ด้วยนะครับเนื้อเรื่องก็ไปอ่านได้ตรงนี้เลย ข้อมูล skill เนี่ยเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูเลยนะครับรีวิวพอนะฮะรีวิวเดี๋ยวดราม่าอีกครับใช้สามร้อยก้อนนะแล้วก็ทองสามแสนนะครับเป็นตัวธรรมดานะครับ ก็หลักๆเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเอ่อตัวที่ไว้ลงหอคอยหอใต้ดินแล้วก็ dungeon รายวันที่จะบอกว่าวันนี้มันอัปเดตมาค่อนข้างจะยากขึ้นแน่นอนนะครับ ระยะเวลาแจกรีหกดาวนะครับก็คือเข้าจดหมายนั่นเองนะครับก็ไปรับภายในสามวันนะครับไม่งั้นมันจะหายไปนะ อ่าแล้วก็กิจกรรมเนี่ยที่เกี่ยวกับรีก็คือเมื่อเราปลุกพลังรีหกดาวในระยะเวลานี้นะครับก็รับไปเลยครับผม ในระยะเวลาก็ถึงสองมีนานะประมาณ สามสี่ อาทิตย์เนี่ยครับรับใบเรียกอัศวินหกดาวไปหนึ่งใบนะครับแล้วก็รับไปเลือกอุปกรณ์สี่จักรพรรดิหกดาวให้ด้วยนะครับถ้าเราบวกสิบรีได้นะครับก็คือเงื่อนไขก็เลเวลสี่สิบแล้วก็ใช้พวกหกดาวยัดก็จะบวกสิบได้นะครับกิจกรรมนี้ก็เกี่ยวกับรีก็เท่านี้นะฮะไปดูรีเลยดีกว่าไป ผมรู้แล้วหลายๆคนนี่มารอดูรีนะครับซึ่งผมยังไม่ทำนะผมบอกก่อนผมจะทำสนิปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับหัวข้อต่อไปที่เราจะพูดนะครับ ดู stat นะครับก็ skill เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อน skill ติดตัวเนี่ยปรับมาเหมือนเกาหลีเลยนะครับก็คือ เพิ่มโอกาสตอบโต้นะครับเคาน์เตอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทั้งทีมนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยกันกัน damage สาม turn นะครับ ของเก่ามันจะเป็นกายภาพอันนี้กันหมดเลยกายภาพเวทนะครับแต่ทะลุ buff ได้นะฮะ แล้วก็กัน debuff สามครั้งนะฮะไม่ติดสถานะสามครั้ง skill แรกนะครับ skill เด็ดเลยจิ้มแล้วเลือดเหลือหนึ่งครับผม อ่า แต่มันไม่ได้บอกว่าจิ้มตัว defense สูงสุดนี่หว่าของเกาหลีมันบอกจิ้มตัว defense สูงสุดนะครับ อันนี้คือเปลี่ยน เอช พี ฝ่ายตรงข้ามให้เป็นหนึ่งนะครับ อืม น่าคิดว่ามันจะตามเกาหลีคือจิ้มตัว defense สูงสุดหรือเปล่านะครับแล้วก็เร่ง turn สาม turn ด้วยนะฮะหนึ่งเป้าอีก skill นึงเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าเป้านะครับแล้วก็ความเสียหายเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆของยูชินนะครับก็แรงอยู่นะตาม เอช พี เป้าหมายนะครับ skill Awake เรียกร่างโคลนนะครับอันนี้เป๊ะนะฮะก็ stat ความสามารถอะไรเหมือนรีหมดเลยเหมือนมินิก๊อปปี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อยู่ได้หก turn นะครับตัวนั้นนะครับก็ถ้าเร่ง turn ก็สาม turn สองรอบหรือถ้าไม่เร่ง turn ก็อยู่ไปหก turn แล้วแหละนะครับหรือมันตายนั่นเองครับร่างจริงตายร่างโคลนไม่หายนะอ่าซึ่งจะใช้ได้กรณีมีที่ว่างในทีมเช่น จะมา awake ตอนที่ในทีมมันอยู่กันครบห้าตัวแล้วเป็นตำแหน่งที่หกไม่ได้นะเออนะฮะบอกซะละเอียดเลยนะครับ ถึงแม้ร่างหลักแก่ตายความเร็วก็จะไม่หายไปนะครับถึงแก่ความตายเนี่ยถึงบอกนะ แยกแล้วแยกเลยนะครับดังแล้วแยกวงไปดู skill การนะครับตีธรรมดาครับ กระโดดทีมึงที่อื้ออื้อ ก็สไตล์เส้าหลินน่ะนะฮะมาดู skill กันครับ อันนี้ skill บนที่ยิงห้าเป้านะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ผมชอบ skill รีนะค่อนข้างสวย skill ล่างครับลดเลือดเหลือหนึ่ง ปุกิเลือดมันสามล้านห้า นะครับ skill awake ครับเรียกร่างโคลนครับ แต่โคลนคงไม่ออกนะ ใช่ป่ะ อ่า โชว์ท่านะฮะ ประมาณนี้นะสำหรับรีแล้วก็กิจกรรมที่บอกไปนะครับ ก็ ขอตัดสินใจนิดนึงนะครับ ตอนนี้อยากทำสนิปก่อน เพราะว่ามันมี การปรับบอสเวอร์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน ปรับปรุงสงครามบอสครับแหมสนิปนี่นำมาก่อนเลยนะครับ บังคับเอาเวกใช่ไหมนะครับ ไปดูกัน ก็ preview ไว้เมื่อวานนิดหน่อยแล้วนะครับ อ่าหากเคลียร์สงครามบอสสามครั้งในระยะเวลากิจกรรม เราจะมอบใบเรียกเครื่องประดับ สี่ถึงหก ดาวให้ โอ้โห เยอะจังนะครับ กิจกรรมหนึ่งอาทิตย์นะครับ สำหรับบอสเวอร์เนี่ย ผมก็พาไปดูแล้วกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับบอสเวอร์นะครับ บอสเวอร์มีการปรับระบบนะ เหมือนมันจะไม่ง่ายเท่าไหร่นะ แล้วก็ รางวัลเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ เป็นรายวัน คือเดี๋ยวนี้จะมีบอสให้ตีทุกวันดูระยะเวลาตรงนี้ก็ได้ นะครับ ตีบอสได้ทุกวันนะครับ อาจจะเป็นตัวเดียวกันสามวัน แต่ว่าวันหนึ่งตีได้ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยห้าร้อย ห้าร้อยชิ้นนะครับสำหรับรายวันเลยนะ อ๋อมันจะตัดรอบรู้สึกจะเป็นช่วงสี่ทุ่มหนึ่งเที่ยงคืนนะฮะที่เก็บแต้มนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ตามลำดับ คล้ายๆของเดิมแต่ว่าปรับมาแจกไวขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็รางวัล season ด้วย ก็คือเอาคะแนนรวมกันเจ็ดวันของเราเนี่ยแหละนะครับ มารวมกันเป็นแต้มนะฮะ ซึ่งแม่งไม่เปิดเผยแต้มให้ดูด้วยนะครับ เออ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ แล้วจะเคลียร์พวกโปรหมดไหม อันนี้มาลุ้นกันนะครับ ก็รางวัลยั่วใจพอสมควรเลยนะ เอาสัก top ร้อยนี่ก็โอเคละมั้งหนึ่งอาทิตย์ได้ขนาดนี้นะครับ รวมกับ arena อีกนะครับ แล้วก็ตาบอสมีค่ามากขึ้นนะครับ บอสหนึ่งวัน สามารถรีได้ใช้สิบ ruby นะ อันนี้จากคนที่ลงมาแล้วนะรู้สึกสิบ ruby นะครับ แล้วก็มีระดับความยากระดับเดียวนะครับ ไม่มีสองระดับเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็ลงได้หนึ่งรอบ ถ้าคะแนนไม่พอใจสมมุติรอบแรกได้สามแสนปรับ กดรีไปสิบบี้ ตีรอบสองได้สองแสนลดลงมาหนึ่งแสนมันนับคะแนนสามแสนนะ นับคะแนนที่ดีที่สุดนะครับ เช่นคุณลงสามแสน ห้าแสน สองแสน หกแสน หนึ่งแสนอะไรเงี้ย มันก็จะนับรอบที่ได้เยอะที่สุดของเรา เช่นหกแสนอย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับบอสเวอร์นะครับ แล้วก็พอมันพูดถึงบอสเวอร์เนี่ย มันก็ร้านค้าแม่งก็แอบปรับด้วยนะ อ่า ร้านค้าสงครามบอสที่ใช้ตาแรกเมื่อก่อนจะเป็น gem อัญมณีเนี่ย ถ้าสุ่มก็พันห้าเลือกสีก็สองพันห้า เดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้ด้วยนะครับ อุปกรณ์บอสห้าถึงหกดาว ถามว่าอุปกรณ์บอสเป็นยังไง นะครับ มันก็จะมี option พิเศษที่บวก พี วี อี อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมมีพันแต้มผมสุ่มให้ดูเลยละกันนะครับ โอ้โหโคตรสวย คือมันจะเป็นพวกอาวุธพวกเกราะที่แบบ มีเปอร์เซ็นต์ได้ ห้าถึงหก ดาวนะครับ ถ้าแบบสุ่มพันแต้มถ้า เจ็ดพัน ก็คือ หก ดาวชัวร์ๆอะไรเงี้ย มันก็บวกพวกพลังป้องกันถ้าเป็นเกราะใน พี วี อี พี วี อี คืออะไร พี วี อี คือการตีบอสเอ่อ dungeon ต่างๆ World Boss นะครับ แล้วก็พวกเอ่อ ไอปราสาทก็น่าจะเกี่ยวนะฮะ จะไม่เกี่ยวกับ พี วี พี คือ arena อะไรพวกเนี้ย Guild War เนี่ยจะไม่นับนะครับ option ล่างจะไม่นับนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ stat ก็คล้ายๆกับอุปกรณ์ Seven Knights เพียงแต่ว่ามันจะมี พี วี อี เพิ่มมาอย่างสูงสุดรู้สึกจะ สิบ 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 หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอาไว้พวกใส่พวกสนิป เอ่อเดลโลนอะไรพวกนี้นะ มีภาษานะ ใครอยากลองก็ลองแล้วกันนะครับ อ่า ถ้า เจ็ดพัน เนี่ยมันเลือกได้ว่าเราจะเอาอาวุธหรือเกราะนะ แต่ว่าคนบอกว่าสุ่มพันหนึ่งโอกาสออกหกดาวเกินครึ่งอยู่นะ ซึ่งไม่รู้มันปรับยังนะ นะ มีคนลองสุ่มแล้วนะ ส่วนร้านค้าอื่นๆเนี่ยก็ยังคงเดิมนะ อ่า ยังไม่ลดราคานะครับ ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือ World Boss อ้าว เดี๋ยวอะไร เวทเคิร์ด อ๋อ กดรับอุปกรณ์ไปเมื่อกี้ไง โอเค ไปดูกันต่อนะครับ คอนเทนต์ต่อไปกิจกรรมหอคอยไม่สิ้นสุดนะ อ่า มาดูกัน เล่นหอคอยไม่สิ้นสุดสิบครั้งบอกแล้วลีคืออย่าไปฝืนเอาลง arena เลยนะฮะ อย่ามาถามผมด้วยว่าเอาลง arena ดีไหม ตอบเลยว่าไม่ดีนะครับ ช่วยเอาไปลงหอคอย World Boss อะไร World Boss เนี่ยจะยาก ลง dungeon รายวันที่เขาบอกว่ามันยากขึ้นก็ได้ ลงหอคอยใต้ดิน ชั้นที่มันยากๆหน่อย แล้วก็ลงหอคอยไม่สิ้นสุดได้ดีมากนะครับ เล่นสิบครั้งขึ้นไปรับแร่ อาร์ เค กับแร่แสงจันทร์ แร่ อาร์ เค คือแร่ตีบวกอุปกรณ์ แร่แสงจันทร์คือตีบวกเอ่ออัญมณีนะครับ ก็กิจกรรมหนึ่งอาทิตย์นะครับ เล่นรวมห้องทองคำสิบครั้งนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องผ่านสิบชั้น อาจจะเล่นห้องทองสิบครั้ง ซึ่งมันถึงอยู่แล้วเนาะนะครับ ก็รับไปเลยครับ อย่างละชิ้น อย่างละชิ้น ไม่ต้องแจกก็ได้ หรือจะแจกเป็นแบบกิจกรรมก็ได้นะครับ ต่อไปเป็น costume แบบใหม่จำกัดเวลานะ ไปดูร้าน costume กันเลย นะครับ เข้าร้าน costume ง่ายกว่านะครับ ไป ตึงตึงตึงแพ็กเกจพิเศษวาเลนไทน์ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเต็ม เจ็ด ชุดรวมกัน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กับ เจ็ดสิบ part ก็ตกชุดละ สิบ part แล้วก็เอ่อตัวหนึ่งประมาณ สองร้อย กว่าๆนะ สองร้อย กว่าๆก็ลดเหลือ หนึ่งหนึ่งห้าห้าสี่เก้า นะครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้แน่นอนกล้าหาญครับ ยักษ์เมคามีชุดกับเขาแล้ว ผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ หรือใครชอบคิดเห็นยังไงบอกได้นะ เรื่องคอร์สเนี่ย จูฟี่นะฮะ เหมือนเป็นการบอกใบ้ในๆว่าจูฟี่จะเข้า ในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้แหละนะฮะ เป็นไปได้เลยเพราะมันมาอยู่ในเซตนี้นะฮะ ต่อไป ซิลเวียเหรอ ใช่ป่ะ ซิลเวียป่ะ เหมือนจะเป็นซิลเวียนะฮะ ก็เนี่ยแหละ สองตัวนี้น่าจับตาว่าใกล้เข้าแล้ว เจ๊ไอรีน เกี่ยวอะไรเขาวะเนี่ย เจ๊ไอรีน นะฮะ แทโอ แทโอ โอ้โห ตัดผมสั้นว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ก็น้ำลายหกกันแน่นอน ลินน่ะ อ๋อ ลิน ชอบสีเขียวไง ไม่ใช่อะไร เนี่ย แพ้สีเขียว ลินมังกรเขียวชมพูนะ ก็อลิเซียป่ะ อลิเซียนะฮะ ดูจากท่านะครับ อลิเซียแบบตู้มอ่ะ ตู้มเลยอ่ะ เออ ชอบสุดน่าจะเป็นชุดลินนะฮะ มีม้วนผมด้วย นะ ก็ ไปดูกันว่านอกจากนี้มีชุดอะไรบ้างนะครับ มีชุดลีเข้ามาใหม่นะครับ ก็ต้องปลุกพลังถึงจะซื้อได้นะครับ ชุดจัสตินบีเบอร์นั่นเอง นะครับ ที่รอคอยกันใส่กับตัวเวก็บวกเท่านี้เลยนะครับ ใครแฟนๆคอสไปจัดได้นะครับ ยูรินะครับ ยูริเนี่ยเป็นชุดจำกัดเวลาแต่ไม่มีชุดปลุกพลังว่ะ เออ ชุดปลุกพลังไม่มีนะครับ ไม่มีฮะ โอ้เสียดายนะ ลูฟี่นะ ก็จะเป็นชุดนั้นแหละ ชุดฟุตเค้ก เดี๋ยวเป็นฟุตเค้กเลย นะครับ ซิลเวียนะฮะ ชุดเมื่อกี้ที่บอกนะครับ ก็ซื้อแยกได้นะครับ สนใจอยู่ สนใจอยู่ บอกเลย ไอรีน แทโอ ลิน อลิเซีย อลิเซียนี่ ชุดนี้มันปลุกพลังเปล่าวะ ชุดนี้ไม่ปลุกพลังนะครับ ใส่ชุดนี้ดีกว่านะ ชุดนี้ stat ดีกว่านะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับ เดี๋ยวซื้อมา stat ลดแล้วแบบ ไม่ชอบกันนะฮะ อันนี้ก็ชุดมิ้นท์ช็อกโกแลตนะฮะ ของลินนะครับ ก็แฟนๆคอสคงเก็บกันหมดนั่นแหละ อย่างชุดของกล้าหาญก็ไม่ใช่ชุดปลุกพลังนะ เออ บวกแค่ยี่สิบนะ เป็นชุดปลุกพลังนี่ผมจะรีบกดให้ไวเลย ต่อให้ต่อให้มันไม่ถูกใจเท่าไหร่ก็เหอะนะ ชุดแทโอ บูลี่กาน่า กานัช แหม นึกว่าอยู่กาน่านะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ costume นะครับ ก็ลดราคาอย่าลืมไปซื้อกันนะครับ ใครเป็นแฟน costume นะ ก็น่าจะถูกใจนะครับ ชุดนี้นะครับ ดีใจด้วยนะฮะ ได้เสียตังค์แล้วนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมกล่องนำโชคของเมย์ก็กลับมาขายเรียบร้อยนะครับ อ่า ระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้รวมนะฮะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รูบี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวปาร์แล้วก็ buff ผจญภัย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็ใครสนใจเติมเองก็ได้ หรือจะเติมกับผมก็ติดต่อทางเพจนะครับ โอน กสิกรไทย สี่ร้อย บาท หรือ Wallet ก็ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ อ่า ก็บริการรวดเร็วทันใจถ้าไม่ติด stream หรืออะไรนะฮะ ติดต่อได้ครับผมทางแฟนเพจนะครับทำมาหากินนะครับ เออคอมจะพังเป็นไรไม่รู้นะฮะ เครียด เพิ่มอัตรา drop อัศวินนะครับ ก็ทีนี้ก็เป็น rate ของกล้าหาญกับอลิเซียเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กล้าหาญเนี่ย rate นานมาก แต่แบบแม่งไม่เคยได้ได้ยากอ่ะ คือเคยได้แต่ได้จากผสมอย่างเงี้ย แต่มันออกยากมากนะครับ rate ไอเซียนี่พุ่งกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ rate ของลีนะครับ ก็น่าจะแยกกันหรือเปล่านะ เหมือนอาทิตย์ที่มีเฮเวนเนียนะครับ ที่มีให้เปิดสองอย่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็จะมีเปิดการ์ดก็จะมีเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยก็จะเป็น rate ตัวพิเศษนะครับ แต่ถ้าจะเอา rate อัศวินทั่วไปก็กดไปตรงนี้นะครับ ราคาเท่ากันนะ แต่นี้จะเพิ่มอัตรา drop ดีนะครับ ก็แล้วแต่เลยใครชอบอยากจะรีบ awake รีก็ไปจัดได้นะครับ ถ้าตัวยังไม่ครบนะฮะ แล้วก็ร้านค้าอลิสเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเอ่อ ประดับนะครับอ่าใครสนใจก็ไปรับประดับฟรีได้นะครับ อย่างซื้อกล่องเมย์ก็ได้ประดับสุ่ม สี่ถึงหก ดาว สองอันนะครับ เมื่อกี้ซื้อไปเมื่อกี้นะครับ ทั้งหมดก็กิจกรรมประมาณนี้แล้วก็สรุปที่กีวอลแล้วกันนะครับ อ่าเจอกิวพี่บิ๊กสิวัตรด้วยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตพี่บิ๊กทำคลิปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวว่ากันอีกที นะครับ ไปดูแบนวอลกันที่ที่แล้วแบนทีมถึกใช่ไหม ทีนี้ลินโดนแทโอโดนเซราสำรองก็โดนนะครับ ก็ไปแก้เกมกันนะครับ ไปแก้เกมกันละกันนะฮะ ประมาณนี้นะ ใครจะเอาตัวอะไรใส่ก็ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเจอกันพี่บิ๊กพี่บิ๊กใส่น็อกเลยเหรอโหดไปเปล่าพี่บิ๊ก <laughs> เฮ้ยมี replay แล้วเหรอ เฮ้ยเหมือน replay แอบมาป่ะ replay แอบมาป่ะครับ เออเหมือนมี replay ป่ะแต่ว่าไม่อยู่ตรงนี้นะไม่อยู่โหมดนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวรอรอจบ war สัก war แรกเนี่ย นะวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวพามาดูว่ามันมี replay ไหมนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วง stream อาทิตย์นั่นแหละพามาทัวร์นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังไงถูกใจฝากกดไลค์ subscribe นะฮะหรือผมตกหล่นอะไรก็เพิ่มเติมกันได้นะสำหรับกิจกรรมของที่นี้นะเพราะมันเยอะจริงๆนะครับ หรือบางกิจกรรมเนี่ยทำคลิปเสร็จมันก็เพิ่งมาเพิ่มก็มีนะครับ แล้วก็คิดเห็นยังไงครับ sniper หรือรีดีนะครับ ปรับบอสมาขนาดนี้ต้อง sniper ก่อนไหมนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe แฟนเพจด้วยนะครับ subscribe แฟนเพจไม่ได้นะ กดไลค์ก็พอนะครับ แล้วก็บริการเติมเงินนะฮะทางแฟนเพจแล้วกัน เจอกันครับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ